หลายท่านเขียนมาถามอาจารย์นะคะว่าอยากจะพาลูกมาตรวจที่คลินิกนะคะ และอาจารย์ก็ตอบกลับไปว่า ปัญหาของเด็กส่วนใหญ่แล้วเกี่ยวพันกับวิธีเลี้ยงดู อาจารย์แนะนำให้ทำ3ข้อคือ 1 เรียนหลักสูตรออนไลน์เลี้ยงลูกใหม่ปั้นให้ดี 2 อ่านหนังสือสร้างวินัยให้ลูกคุณ 3 อ่านหนังสือสร้าง EQ ให้ลูกคุณ และ 4 ถ้าเป็นไปได้อ่านหนังสือเทคนิคช่วยให้ลูกเรียนดีนะ แล้ว 5 ถ้าเป็นไปได้อีกนะ ก็คืออ่านหนังสือสร้างชีวิตใหม่ อันนี้สำหรับตัวพ่อแม่เองนะคะ เพื่อที่พ่อแม่จะสร้างตัวตนของตัวเองที่ดีพอนะคะ อันนั้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่ แต่อยากอธิบายว่าทำไมถึงจะต้องเรียนหลักสูตรออนไลน์ แล้วก็ทำไมถึงจะต้องอ่านหนังสือคำตอบก็คือว่า การเลี้ยงลูกเนี่ยมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนนะ แล้วมันมีหลายแง่หลายมุมมาก คุณต้องมีความรู้ ขนาดคุณทำขนมเค้กทำคุกกี้คุณยังต้องไปเรียนเลย คุณยังต้องดูสูตรจาก YouTube เลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่า คุณไม่มีความรู้เนี่ย ถึงคุณพามาพบจิตแพทย์ ไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนก็ตามนะคะ คุณก็จะได้แค่ความรู้นิดเดียว เฉพาะปัญหานิดหน่อยที่ตอนที่เจอกัน แล้วก็แพทย์ก็อธิบายคุณว่าคุณควรจะทำไง แต่คุณจะไม่รู้ลึกนะ มันก็คล้ายๆกับว่าคุณรู้ว่าต้นไม้อะคุณต้องรดน้ำแต่คุณไม่รู้ว่าคุณจะรดน้ำแบบไหนอุณหภูมิเท่าไหร่ควรจะลดปริมาณเท่าไหร่รดเช้าหรือรดเย็นมันชอบน้ำแฉะหรือน้ำแห้งอะไรทำนองนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องมีความรู้ลึกพอในการเลี้ยงลูก ทีนี้ประเด็นก็คือว่าคุณพาลูกมาพบแพทย์ ส่วนใหญ่ที่อาจารย์เจอนะคะ คือคุณจะคิดว่า ลูกอยู่ในมือของแพทย์แล้วปัญหาหายไปแล้วหมดไปแล้วลูกฉันดีเรียบร้อยแล้วแล้วคุณไม่ได้เปลี่ยนแปลงวิธีเลี้ยงลูกเลย ซึ่งอันนี้อาจารย์คิดว่ามันเป็นอะไรที่ผิดมากนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่อยากให้คุณทำผิดนะคะ อาจารย์ก็เลยบอกคุณว่าคุณควรจะเรียนหลักสูตรออนไลน์เลี้ยงลูกใหม่ปั้นให้ดี แล้วคุณควรที่จะ อ่านหนังสือนะคะ เพื่อที่คุณจะมีความรู้ลึกซึ้ง ทีนี้พอคุณมาพบแพทย์ แพทย์ก็จะได้อธิบายคุณ แล้วคุณก็ get คุณก็จะรู้ลึกเลยนะมันอย่างถ้าบอกว่า อันนี้จะต้องลดน้ำแค่นี้แล้วก็จะต้องลดเช้าคุณก็จะรู้ว่าควรจะลดเช้าแค่ไหนนะคะ หรือควรจะต้องลดตอนเย็นน้ำจะต้องไม่มากคุณพอคุณมีความรู้เรื่องต้นไม้คุณก็จะรู้ว่าคุณจะทำไงพอคุณมีความรู้เรื่องลูกพอแพทย์พูดนะในเวลาครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงที่เจอกันเนี่ยคุณก็จะนึกภาพออกว่าฉันจะต้องไปทำอะไรนะคะอาจารย์แนะนำคุณว่าคุณต้องอ่านหนังสือและเรียนหลักสูตรออนไลน์เลี้ยงลูกใหม่ปั้นให้ดีนะคะ บางทีหลายคนอ่านและเรียนแล้วไม่จำเป็นต้องมาพบแพทย์เพราะเขารู้วิธีแล้วว่าเฮ้ยเขาทำผิดอะไรแล้วเขาจะต้องแก้อะไรนะคะอย่าลืมนะคะพ่อแม่ต้องมีความรู้ก่อนไม่ใช่เอาลูกมา แหมะไว้ที่จิตแพทย์เพราะว่าลูกไม่ได้กลับบ้านไปอยู่บ้านหมอนะคะลูกกลับบ้านไปอยู่กับคุณ